ต้อนรับนะครับเข้าสู่มาม่า Present OnlyFam NONT TANONT 29 Birthday Event นะครับ อีกทีนะครับ สวัสดีนะครับ ว้าว ผมไม่มีเสียงแล้วทุกคนด้วยเสียงของผมเนี่ย
เออ อืม อ่ะขอกระโถนหน่อยฮะ
ผมไม่เคยคุยกับคนพันคนภายใน2วันนะครับ แล้วก็ เราจะใช้คำว่าเท่าไหร่ เรา 1,100 กว่านะ 1,140 ทั้งหมดที่ 1176 1,176 คน ผม ไม่ค่อยถนัดให้ใครมายุ่งในพื้นที่ส่วนตัวผมมากๆ แม้แต่รายการไหนก็ตามครับ อาจจะด้วยเขินด้วย เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นคนสะอาดเรียบร้อยอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า หลักๆก็แค่รู้สึกว่าเมื่อเป็นพวกคุณนะแล้วพอเป็นวันสำคัญผมรู้สึกว่า อ่ะสักวันหนึ่งซึ่งภาพทั้งหมดที่คุณได้เห็นในงานนะครับนั่นเป็นภาพที่ไปถ่ายที่บ้านของผมจริงๆนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยถ่ายบ้านตัวเองผมลงนะครับ <coughs> มันก็จะแตกต่างกันมากๆเลยอะสำหรับการทำงานที่ในฝั่งของ artist มากๆ กับในงานสาขาที่ผมก็ยังมองว่าเป็นงานสาขาของดาราสุดหล่อทำกัน ก็คืองาน fansign เนาะ ผมประหม่ามาก แล้วก็ตอนที่ถ่ายสิ่งที่ได้ออกมาคือเหมือนศิลปินนะครับ ที่พยายามจะทำตัวให้ดูเรียบง่าย ถ้าโพสที่มันดูไม่ได้เป็นเหมือนแบบ ไม่ใช่ถ่ายอยู่บ้านจริงๆอะ จนเราได้ทำความเข้าใจใหม่ แล้วก็ใช้เวลากันว่า จริงๆอยากได้อะไรก็ได้ที่ คุณนนท์แบบ ที่นนท์ใช้ชีวิตอยู่ปกติในห้องอ่ะคุณนนท์ทำอะไรบ้างนนท์อ่านหนังสือนนท์ฟังเพลงนนท์เล่นเกมนนท์ กินขนมจุบจิบอะไรเงี้ย ก็เลยได้เป็นภาพเหล่านั้นออกมา ยกเว้นแค่การไปกินเค้กในอ่างแช่น้ำนะครับ ที่ผมไม่เคยทำนะครับ แต่ว่าน่าจะเกิดจากตอนนั้นเราถ่ายในช่วงเวลาที่ผมต้องทานข้าวพอดีแล้วผมก็ผมอยากกินอะไรหวานๆมากครับ แล้วเราก็มีเค้กอยู่อันหนึ่งพอดีนะครับ ก็เลยหยิบเค้กมากินนะครับ แล้วก็เขาก็สแนปอะไรไปไง ก็เลยน่าเป็นรูปเหล่านั้นออกมา แล้วก็ทำให้ผมเห็น ภาพตัวเองเหมือนกัน ผมเป็นคนไม่ค่อยถ่าย รูปตัวเองเท่าไหร่ครับ ทุกคนจะเห็นกันดี เต็มที่ก็คือ เซลฟี่เพื่อลองฟิลเตอร์บางอย่างใน Instagram ครับ แต่ว่าพอได้มาเห็นตัวเองอยู่บ้านจริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่า เป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่ถ้าไม่มีงานนี้ที่จัดมาเพื่อให้พวกเราได้เจอกันนะผมก็คงอาจจะไม่ได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นว่า เฮ้ยงานดาราสุดหล่อเนี่ยมันไม่หล่อมันก็ทำได้นี่หว่า แล้วท้ายที่สุดผมก็ไปติด choice คำว่าไม่ใช่ดาราด้วยเหมือนกันนะเหมือนเดิมนะแต่ว่าก็ รู้สึกว่าเป็นงานที่ ดู ไปสู่พื้นที่ใหม่มากขึ้นผมไม่รู้ว่ามันจะดีไม่ดีแต่ว่าก็เป็นการทำงานที่แตกต่างออกไปแล้วก็จบด้วยเคมีที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมทำงานชิ้นนี้ออกมาได้ อย่างดีที่สุดต่อให้ผมไม่ถนัดก็ตามนะครับก็หวังว่าจะได้เห็นความพยายามนั้นแล้วก็ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เปลี่ยนรูปเร็วๆเลยนะครับ
จักรจี้เหรอ
ไม่ใช่รูปนี้นะครับ คุณเปลี่ยน ไปสู่รูปอื่นเลยนะครับ <coughs> ภาพสวยสวยขึ้นมาทันที กล้ามสวยเหรอครับ จริงหรือเปล่า
นี่ห้องน้ำไปทางไหนฮะ
ห้องน้ำไปทาง <laughs> อะไรล่ะ ก็มันเป็นงานเปิดบ้านนะครับแล้วก็รู้สึกดีนะรู้สึกดีที่พอจริงๆในทุกๆแม้แต่รายการที่เขาติดต่อผมก็ไม่กล้าที่จะเปิดบ้านให้ บ้านผมไม่ได้แบบมีรูใหญ่ทะลุหลังคานึกออกไหมแต่แค่รู้สึกว่า ไม่ค่อยวางใจ ที่ จะทำอะไรที่ไม่เคยทำ เหมือนอย่างวันนี้ที่ผมถอดแว่นเพราะผมรู้สึกผมวางใจ พวกคุณ จะอำผมแต่ก็อำไม่มากเกินนะนึกออกไหม แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าสบายใจที่พวกคุณคือคนกลุ่มแรกที่ผมเปิดให้เข้ามาในพื้นที่ที่ผมไม่ค่อยให้ใครเข้ามามากนัก แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนอีกทีหนึ่งนะครับ16นี่สมมติเป็น NONT TANONT เลย อันนี้เป็น NONT TANONT 16 ปี ตอนนั้นคือเขาเริ่มทำงานตอน16 ปีใช่ไหมตอนนี้ก็ประมาณเขา28ก็ประมาณ12 ปี 12 ปีเข้าสู่ปีที่13ใช่ไหมครับ ก็ผมทำงานเร็ว มากๆถ้าเทียบกับ หลายๆศิลปินในเจเนอเรชันเดียวกัน ก็จะเห็นว่าผมเติบโตมากับแฟนๆในหลายๆช่วงเวลา อย่างเมื่อวานก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะเมื่อวานก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคนที่มาก็จะเป็นเรื่องราวอีกแบบหนึ่งอย่างวันนี้ก็จะ เป็นอีกแบบหนึ่ง แน่นอนมันเป็นอะไรที่ ผมดีใจนะคือ ผมว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมเพิ่งเป็นศิลปินนะเรื่องราวที่เราพูดคุยกันวันนี้ตลอด 1,170 กว่าครั้งเนี่ย ที่ผมได้รับฟังและผมคุยตอบกับพวกคุณเนี่ย คงเป็นเรื่องราวแค่ประมาณว่า สวัสดีค่ะ ดีใจที่ได้รักนะคะ จะ support ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ เรื่องราวมันจะอยู่แค่นี้ แต่ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมที่ได้มีโอกาส ทำงาน มาล่วงหน้าก่อนเพื่อนๆหลายๆคนในเจนเดียวกันทุกวันนี้ก็คือ เราแต่งงานแล้วนะ ตามมาตั้งแต่สมัยเรียนม.ต้น ตอนนี้เรียนจบมหาลัยแล้ว ผมว่า ถ้าผมยังจัดงานกีฬาสีผมอาจจะไม่ได้มาฟังเรื่องราวที่พวกคุณเติบโตไปกับผมขนาดนี้ มันคงมีเหตุผลอะไรบางอย่างนะ ที่ทำให้เราได้เจอกันมายาวนานขนาดนี้ มันคงไม่มีอะไรแหละสำหรับผมคงพูดได้แค่ว่าขอบคุณมากๆจริงๆที่มาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ แล้วก็เติบโตไปด้วยกันทุกปี ผมไม่คิดว่าจะมีคนมานั่งดูผมเซ็นลายเซ็นนะครับ ถึงใช้เวลาถึง 6-7 ชั่วโมงถึง 2 วัน สิริรวมแล้วประมาณ 4-5 พันคนต่อ 2 วันนี้ในอีเวนต์นี้นะครับ ซึ่งนั่นทำไปทำมารอบละ 2,000 เท่านั้นเราก็มากกว่ากีฬาสีปีที่แล้วที่ 3,000 คนนะครับ เราไม่ได้เล็กลงเลยนะครับ ถ้าพูดถึงไหนๆมันเป็นงานวันเกิดผมในปีที่ผ่านมานะครับ เราได้ทำหลายๆคอนเสิร์ต เราเล่น festival กันน่าจะเป็นร้อยแล้วป่ะพี่หมี
ครับ
น่าจะเป็นร้อยแล้วอะเราก็ ในปีที่ผ่านมาผมทำสิ่งที่เรียกว่า 0.2 นะครับนนทัวร์ 0.2 เล็กๆแต่ลึก แล้วก็มีเพลงหนึ่งที่ผมชื่นชอบมาก แล้วก็รู้สึกว่าถ้าในวันเกิดอยากจะร้องเพลงนี้ ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามนะ ความหมายของมันมั้ง ผมไม่แน่ใจ แต่แค่รู้สึกว่าอยากร้องวันนี้ ไม่ค่อยได้มีโอกาสเท่าไหร่ แล้วก็ไปจ่ายตังค์เรื่องลิขสิทธิ์มาแล้วนะครับ ก็ช่วยร้องกันให้คุ้มๆนะครับ มันไม่ได้ถูกนะครับ เธอเจ็บจากเขาใช่ไหม ที่ถูกเขาทิ้งไป โดยไม่ใช่ความผิดของเธอเลย ตาคุณ Gen X Gen Y ช่วยน้องนะ เธอยังคิดถึงเขายังคงมีแต่เขาในใจ แต่เธอยังลืมเขาไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรถ้าเธออยากจะไม่ต้องคิดถึงฉันขอให้รู้ว่าฉันเข้าใจ และแม้จะนานเท่าไรโอ้จะดูแลและไม่ไปจากเธอ
แม้อยู่ไกลสักเท่าไรเหมือนว่าโดนดึงดูดไปฉันอยากจะรู้จักว่าเธอนั้นน่ารักเสียแก่ใจ
เธอทำให้ละลายโดนสาปตายแล้วตายอีก
ในคิดที่เธอหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั้นอยู่ต่อเต็มใจฉันเปลี่ยน จะเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
ส่งเสียงกับพี่บีหนึ่งที่
เธอมาทำให้ละลาย อย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้มยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่ก็ริมใจฉันเปลี่ยนเธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยเธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้มก็ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่ต่อริมใจฉันเปลี่ยนเธอเชื่อฉันได้นิ่มๆ เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้ม เธอ หวานเจี๊ยบ ขอบคุณครับทุกคน
เก็บละเอียดมาก เขาเคยเป็นไวรัลอยู่ช่วงหนึ่งนะ เหมือนน่าจะเป็นงานปีใหม่เขาดาวอะไรที่เขาไปยืน sound check อะ
อ๋อ แล้วมีคนถ่ายลง
เป็นเล่นไป
คนดูเยอะนะ
คนดูเยอะนะ แต่คนชอบน้อยนะครับ
วิวยัง
ฝากชอบเขาด้วยนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ ชื่อนี้ไม่มีพิษภัยนะครับ มีแต่มิจฉาชีพเท่านั้นนะครับ
ครับ
เมื่อกี้คุณจะได้เห็น VTR นะครับ จะบอกว่าเป็น VTR ที่ดูเฉยๆมาก ซึ่งผมเห็นด้วยมากๆนะครับ แต่ว่าปรึกษากับทีมงาน ทีมงานเขาบอกว่าเขาอยากให้ AI ได้ generate ในทุกช่วงเวลาที่ทุกคนได้มาเจอกัน เพราะมันเป็นวันเกิด แล้วถ้าไม่เปิดวันเกิดจะเปิดในคอนเสิร์ตเดี่ยวมันก็ดูงงนะครับ ว่าอ๋อเด็กคนนี้มาจากรายการอะไรเหรอคะอะไรเงี้ย ก็เลยมาเปิดในวันเกิดเพื่อที่จะได้ เหมือนกับได้โต ในทุกช่วงเวลาไปด้วยกันกับผมนะครับ จะหยุดรอกี่โมง โอเคข้ามนะครับ อะไรอ่ะ ถ้าชาติหน้ามีจริงขอกลับมาเจอกันอีกได้ไหมครับ ในรูปแบบใดก็ได้ ไอ้บ้าเอ้ย ศิลปินชายคนเดียวที่ผมอยากติดตามอย่างจริง ๆ จังๆ เขาคุยกับใครเนี่ย เป็นความในใจเขาล้วนๆเลย แล้วเขาติด HBD แบบมุมเล็กสุดๆ Only you ใจนี้ฉันโอเค ข้ามเลยข้ามเลย ไม่มีหลังนะครับ สวัสดีนะครับ พี่อะไรครับ
สวัสดีค่ะ ฟ้าใสค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเป็นน้อง2 ปีค่ะ
เหรอครับ น้องฟ้าใสเหรอครับ
ค่ะ ก่อนอื่นบอกก่อนว่า
น้องเหรอฮะ
ขออภัยค่ะ
เอ้ยไปย้ำทำไมเนี่ย
ไม่ไง น้องดูแบบมีบุคลิกที่โต ผมไม่มีสิทธิ์ว่าอะไรเขาได้ ผมอะ20 กว่าคนทักก็ผมอายุ30ทั้งนั้นเลยครับ ยังไงครับ ฟ้าใสครับ เตรียมคำพูดเหรอครับ ได้นะ
โอเคค่ะ
ได้นะ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าที่มายืนตรงนี้ไม่ได้บัตรล็อกนะคะ คือน้ำแอร์หยดใส่เก้าอี้
อันนั้นน่าจะต้องคุยกับทางฮอแล้วนะครับ
บนเวทีด้วยฮะ
เราไม่รู้ว่าทางฮอเขาดูแลยังไงนะครับ แต่ว่าอยากจะบอกว่าบนนี้นะครับ น้ำก็หยดเหมือนกันนะครับ งงมากนะครับ
ตอนแรกนึกว่าเอฟเฟกต์
ไม่รู้ว่าเขาจะลดราคาค่าฮอให้เราไหมนะครับ แต่ว่าทางนี้ก็หัวเปียกกันทุกคนแล้วนะครับ
นะฮะ
ยังไงครับ
สิ่งที่อยากบอกกับ พี่นนท์มาเสมอก็คือพี่นนท์เคยพูดไว้ว่า พี่นนท์ ไม่สนิทกับคำชม ไม่ค่อยคุ้นชินกับการรับคำชม แต่อยากบอกว่า ทุกคนตรงนี้น่าจะการันตีได้นะคะ <laughs> เสียงสั่น ว่าพี่นนท์เหมาะสมกับคำชมนั้น และสิ่งหนึ่งที่ เราอยากบอกก็คือเราภูมิใจทุกครั้งที่มีคนถามว่าเราเป็นแฟนคลับใคร แล้วเราตอบว่าน NONT TANONT ค่ะ แล้วก็ ขออวยพรนิดนึงนะคะ
ครับ
ขอบคุณที่ไม่พูดก่อนเลยนะคะ ขอบคุณที่ตั้งใจฟัง
พยายามอยากฟังด้วย
แกก็ตรงไป
ไม่มีเสียงแล้วด้วยแหละ ไม่มีเสียงแล้วด้วย
ก็ มีคนคนหนึ่งบอกกับแฟมเสมอเลยค่ะว่า ให้รักตัวเอง ให้ดูแลสุขภาพให้ดี ให้รักษารอยยิ้ม มาเจอกันบ่อยๆ อยากให้นนท์รับคำอวยพรทุกอย่างที่นนท์เคยให้กับแฟม มอบให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าน NONT TANONT คนนี้มีคนเดียวบนโลกนะคะ
น้องฟ้าใสการจังหวะการพูดนี่ น่าทำหนังสือพี่อ้อยพี่ฉอดนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากๆเลยผมรับคำชมไม่ค่อยเป็น อันนี้เรื่องจริงเพราะว่า ผมคือศิลปินที่ในช่วงหลังประกวดเสร็จแล้วผม เติบโตมาด้วย ตอนนั้นยังไม่มีคำว่าบูลลี่เลยอะ ผมเข้าวงการเร็วมาก แล้วก็เด็กมาก ไม่มีภูมิคุ้มกันของการได้เจอคนไม่รู้จักบ่อยนักอะ แล้วก็ยิ่งไม่รู้จักกันในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ย ก็จะเติบโตด้วยอะไรที่มันเป็น negative เยอะๆ แล้วพอเวลาเราเจออะไรที่ positive เราทำตัวไม่ถูก เหมือนเราโตในลักษณะของน้ำที่มีความเป็นกรดสูง เมื่อเราเจอความเป็นด่าง โอ้ยผมอธิบายยากจังวะ แต่ว่ามันไม่ชินอ่ะ มันไม่ชิน แต่ยุคนั้นด่ากันมันมากนะครับ ด่ากันมันสุดๆ แบบมีคนนึงแบบชื่อ Facebook ชีวิตแค่เม็ดฝุ่นน่ะ ด่าแรงแรง ไม่หล่อเลย เอ้ารายการก็ไม่เอาหน้าเนาะ อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้ เราก็อ่านไป แล้วก็ โตมาด้วย ความรู้สึกแบบนั้นนะ แล้วก็แต่ในขณะเดียวกันผมกลับรู้สึกว่าผมไม่ได้อยากที่จะ แสดงออกแบบนั้นกลับออกไปอ่ะ เพราะว่า เขาไม่ได้รู้จักอะไรผมเลยอ่ะ แต่ว่าก็ทำให้ตัวผมเองอ่ะแม้แต่ในทุกวันนี้ก็เป็นคนรับคำชมไม่ค่อยเป็น ประมาณนั้นก็ จะพยายามรับมือนะครับ ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ วันนี้พวกคุณก็ชมผม เยอะมากนะครับ จริงบ้างไม่จริงบ้าง ก็จะพยายามรับไว้ครับ ขอบคุณนะครับ ฟ้าใสครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจที่ดีนะ พูดมากกับพูดเก่งมันไม่เหมือนกัน แล้วก็ผมพยายาม ทำให้เห็นว่ารัก คือการที่ <laughs> ปวดหลังอยู่ตอนนี้ ไปจนถึง ส้นเท้าของขาขวาเนี่ย จากการนั่งตลอด 7 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง 2 วัน รวมกัน 12 ถึง 14 ชั่วโมงเนี่ย แล้วก็ อยู่เงี้ย เพราะว่าก็รักและเป็นห่วง แล้วก็ผมพยายาม ทำให้เห็นอยู่ตลอดว่ามันไม่ใช่การ สื่อสารทางเดียว ตรงไหนที่ผมสามารถเข้าไปช่วยพวกคุณได้ ผมพยายาม ช่วย ในภายใต้สิทธิ์ของผมอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาตั๋วบัตร เพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวมันจะมี resale นึกภาพไหม พยายามกดไว้กลายเป็นเกิดช่องโหว่ให้พ่อค้า resale เกิดกำไรบานเลย เพราะว่า gap นั้นมันห่างมาก หรือว่า รวมไปถึงอะไรต่างๆ เราได้คุย กับหลายๆทีมเรื่องระบบต่างๆ นี่จะทำให้แบบ การมาเจอกันของเรามันง่ายและมีคุณค่ากันได้ดีขึ้นน่ะ พยายามทำสิ่งเหล่านั้นน่ะแทนการพูดว่า รักนะครับ รักนะครับ อยู่ตลอดอ่ะ อาจจะด้วยโตขึ้นมั้ง เลยรู้สึกว่าการกระทำมันสำคัญ แล้วก็ปัจจุบันมันสำคัญ พอโตขึ้นแล้วเราจะรู้สึกได้เองว่า มัน ทุกอย่างมันหมุนไปเรื่อยๆ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือการไปที่ในวงโคจรการหมุนเนี่ย ผมยังมีเนี่ยคนที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยหรือรู้สึกได้ว่าเขาอยู่ ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด เพื่อคนที่ผมในสิ่งที่ผมมี เพื่อสิ่งที่ผมมี ก็รักมากๆนะครับ โอเคนะ โอเคนะ พอใจแล้วนะ อย่าบีบมาก อย่าบีบมาก นุบนิบไปหมดตอนนี้ ยังไงครับ ตรงนู้นยัง
นี่เปลี่ยนเค้กด้วยเหรอครับ Happy birthday Happy birthday to you ตาคุณร้องเลย Happy birthday
เทอะไรไปสิ่งที่แฟนๆทุ่มเทอะไรให้มาเนี่ยขอให้มัน balance กันให้ดี ชีวิตเราจะได้เจริญก้าวหน้า
เซอร์ไพรส์
นะจะได้มีความสุขกันทุกๆคนนะครับ ก็ พี่นั่งอยู่ข้างหลังบ้างเดินไปฝั่งนู้นฝั่งนี้บ้างก็เห็นนนท์ พยายามอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็วันนี้อาจจะเห็นเขานะฮะว่าจริงๆเขาตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าละวันนี้เขาก็จะเหนื่อยๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเราทีมงานทุกคนยืนอยู่ข้างก็จะแบบ สงสารจังแต่เห็นความทุ่มเทของเขาอะเราก็ ว่ากันไปว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ย
พี่หน้าไม่ไหวแล้วครับ แฟนสายไม่ไหวครับ เยอะไปครับ เหมือนหมอจิตแพทย์เลยครับ ผมเหมือนหมอแบบโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับ เหมือนรับสภาพจิตผมไม่ไหวแล้วครับ สี่คนสี่เรื่องราวครับ
ก็สุดท้ายก็อยากให้มีความสุขนะก็อย่างที่เมื่อกี้มีแฟนๆหลายคนบอกไปว่าให้เรา
ครับ
balance ชีวิตให้ดีอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่เราคุยกัน day one จำได้ไหม
ใช่
ว่าเราแบบอยากให้เรา balance อะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ทำได้ดีเนาะทำได้ดีไหมทำได้ดีเนาะแล้วทุกคนก็มีความสุขใช่ไหม นะก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับตัวแข็งแรง
ขอบคุณมากครับพี่จิมครับ
น้องรักน้องรัก ไปขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ